สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนทำทรงผมซ้อนกันใน Roblox นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ กดมาที่คำว่าค้นหา กดมาที่แถบค้นหานะคะ พิมพ์ว่า Auto Click เอ้ย Auto Click นะคะ กดค้นหาไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาเอาอันข้างล่างนะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็รอนะคะ
เจ้าก็อย่าบอกแม่เรื่อง ถ้าเจ้าก็ต้องลงโทษสู่เจ้าเช่นกัน
เดี๋ยวเราข้ามไปตอนมาเสร็จเลยเนาะ เพราะน่าจะโหลดนาน โอเคค่ะ เสร็จแล้วให้ทุกคนกดเปิดนะคะ แล้วก็กดตกลงอันนี้นะคะ มันจะเด้งทุกคนมาที่หน้านี้นะคะ กดตรงนี้ แล้วก็กดเปิด แล้วก็กดอนุญาต กดมาที่อันนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าเป้าหมายหลายนะคะ การตั้งค่าคำแนะนำ จัดการ การกำหนดค่า กดมาที่ทำให้สามารถนะคะ ออกมานะคะ มาที่ Google นะคะ แล้วก็มาที่แถบค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า roblox.com นะคะ .com แล้วก็กดค้นหาค่ะ มันจะเด้งทุกคนมาที่หน้านี้นะคะ ให้ทุกคนล็อกอินบัญชี Roblox ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ 3 จุด แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ มันจะมีคำว่าเว็บไซต์แบบเดสก์ท็อปให้ทุกคนกดนะคะ แล้วมันจะติ๊กเนาะ เลื่อนแป๊บ ให้ทุกคนกดมาที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เป็นขีดๆอะ แล้วก็ให้ทุกคนกดมาที่คำว่าอวตาร กดมาที่คำว่าอวตารนะคะ เลื่อนลงมา นะคะ มันจะมีตรงนี้ ให้ทุกคนกดมาที่คำเอา กดบวกสีเขียวนะคะ เพื่อเอาไอ้สองอันนี้ออกมานะคะ เอาอันนึงเนี่ยมาวางไว้ร่างกาย แล้วก็กดไอ้สีฟ้าๆตรงนี้เนี่ยคือเล่นนะคะ ด้วยความที่คำว่าผมนี่กดยากโคตรนะคะ ให้ทุกคนเอาอีตัวอันที่สองเนี่ยมากดไป เฮ้ย อะไรมึงหล่อนอะไร
ผมเป็นคนมาจากจันทร์แล้วก็หลวงพี่เขาก็เห็นว่าผมอยู่นี่ช่วยเหลือ ไม่ต้องนั่นเพราะว่าเขาบวชแก้บนให้บวชให้พ่อ
เดี๋ยวนะคะทุกคนขอคุยกับเพื่อนแป๊บ
แค่นั้นก็คือจบไปเขาก็คิดว่าแล้วบวชแค่ไม่กี่วันเดือนเดียวกว่าเดือนกว่าครับ น่าจะเป็นวันที่6เนี่ยสึกแล้วตำรวจเขามาเขาก็ขอขึ้นไปดูหลักฐานแล้วเขาเก็บไปหมดแล้วเขาก็ห้ามว่า ห้ามเปิดเลยตอนนี้ห้ามเปิดเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสอบเก็บหลักฐานอยู่ก็เขาอยู่คนเดียวแต่ผมไม่รู้ว่าเขามาอุ้มในนี้หรือเปล่า คือปกติ เขาเข้ามาเพื่อนเขาเข้ามา มันก็ปกติอยู่แล้วมามอไซค์จอด มาบ่อยมากครับก็ขึ้นไปบนกุฏิมาคุยข้างล่างมากแค่นั้นเองรอบสุดท้ายเนี่ยที่ผมเห็น7 คน
เฮ้ย เพื่อน
6 คนอยู่เนี่ย
พี่กูก็ปัญญาอ่อนตามเนาะ
ผมก็ไล่ผมบอกว่าเรียกตำรวจมาเลยมาคุยนี้ว่ามาทำอะไรกันเขาก็หนีไปคนละส่วนทางแค่นั้นเอง แล้วเขา
โอเคงั้นเดี๋ยวข้ามไปตอนเกสคุยกับเพื่อนเสร็จเลยแล้วกันเนาะ โอเคค่ะเอาใหม่เมื่อกี้จู่ๆพี่ก็ทักมากวนเฉยเลยน่ารำคาญเวอร์ ให้ทุกคนเนี่ยกดเอาอันที่หนึ่งนะคะมาวางไว้ตรงนี้เอาอันที่สองเนี่ยมาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะที่มันไม่มีคำหรือตัวหนังสือ อ่ะกดสีฟ้าเพื่อเล่นนะคะซึ่งด้วยคำที่ไอผมเนี่ย มันกดยากนะคะ รู้สึกมันเคยพูดไปแล้วเลยให้ทุกคน เอามาไว้ตรงนี้แล้วก็กดเล่นนะคะ อ่ะกดได้แล้วนะคะ นี่ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย เลือกทรงไหนก็ได้จะเอาทรงนี้ให้ทุกคนสมมุติว่าเกดอะจะเอาทรงนี้ให้ทุกคนกดค้างแล้วก็กดว่าคัดลอกที่อยู่ลิงก์นะคะ สองอันเลยนะคะ นี่ อ่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะกดคำว่าขั้นสูง อ่ะแล้วก็ใส่ ID ลงไปนะคะ อ่ะแล้วก็กดตรงนี้นะคะ บันทึกอ่ะเช็คก่อนเนอะว่าครบแล้ว ให้กดบันทึกไปเลยนะคะ โอ้ยไม่ได้แล้วโอ้ย พอ เอาใหม่ ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่ทรงผมอันไหนก็ได้นะคะ เมื่อกี้มันบั๊กเหี้ยอะไรวะ คัดลอกลิงก์ที่อยู่2อันนะคะ เลื่อนลงมาคำว่าขั้นสูงนะคะ อ่ะแล้วก็ใส่ลิงก์ลงไปนะคะ กวนตีน อะไรวะ165ใช่ไหม2อ่ะอันนี้ อ่ะแล้วก็กด บันทึกนะคะ กดบันทึกอีก เอาไอ้เหี้ย เอาไอ้ โอเค เอาแบบแนวตั้งน่าจะง่ายดีกว่านะคะ หมายถึงคำว่าขั้นสูง อ่ะ ว่าแล้วว่าทำไมมันไม่ได้ ไอ้เหี้ย
ข้างขวา นิ้วข้างขวา แขนข้างซ้าย ข้อมือ ก็คือเลือดเต็มเลย
ว่าแล้วว่าทำไมมันไม่ได้
เลือดถึง
ไอ้
เต็มตัวเลย
อ่ะใส่ไปนะคะ
มันเสียเลือด
แล้วก็กดบันทึกนะคะ กดบันทึกอีก
ก็ตกใจ
แล้วก็รอนะคะ อ่ะ นี่ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าทุกคนทำแนวนอนอ่ะมันจะไม่ได้ ทุกคนต้องมาทำแนวตั้งนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในอันนี้นะคะ Roblox
มีปัญหาเกี่ยวกับการตกลงเรื่องการแยกทางกันเกี่ยวกับการทรัพย์สินเนี่ยไม่ลงตัว และเขายังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยบุกเข้ามาช่วงกลางดึกแล้วก็เอาทำร้ายตัวของอดีตภรรยาของเขาเห็นบอกตอนเกิดเหตุเนี่ย
อ่ะให้ทุกคนกดมาที่คำว่า อวตารนะคะ
เข้ามาเนี่ยนะตอนนั้นเห็นว่าตัวของคนเจ็บลักษณะก็คือนอนกอดลูกอยู่แล้วร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่จมกองเลือด ตัวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปพาเด็ก3 ขวบออกมาแล้วโทรเรียกกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
ได้แล้วนะคะนี่สวยมาก ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มากเลยนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันวันหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ